ห้องเตรียมอาหารนะคะ
ตอนนี้ห้องเตรียมอาหารมีอะไรกินมีอะไรกิน ข้าวต้ม
เนี่ย
ข้าวต้มตอนเช้า
มีร้อนเนี่ยเลยเนาะ
อันนี้แม่ครัว
จานเจ็ด
อันนี้แม่ครัวทีมงานแม่ครัวนะฮะ แม่ครัว
จะได้ช่วยเจ็ดนะเจ้ามันจะได้เร็ว
ดูนี้มีอะไรกิน ตอนนี้นะครับเรามาตะลุยถึงในครัว วันนี้ทำอะไรกินครับ แกงเขียวหวานนะฮะโอ้โห กำลังปรุงกันใหญ่เลยนะครับเนี่ย
แล้วก็เลี้ยงเดี๋ยวของมันคือจับช่วยคนช่วยคนช่วยแล้วก็ตักแล้วเสร็จแล้วเขากินเซตเขาก็ต้องช่วยเป็นล่างจานล่างแก้วแล้วก็โต๊ะเก้าอี้เดี๋ยวเราลองหาคนดูว่ามีเก้าอี้อย่างก็จะได้ แค่ว่านางปื้นก็มากินกันเนี่ยเนาะแต่ว่าเขาเตรียมจานเตรียมแก้ว
ลบนะครับลบไหมครับ
เอาวางเลยค่ะ